สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับต้นโอรถบ้านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu Dmax นะครับเป็น เครื่องไดเรกนะครับปี 45 เนาะตัวนี้มันเป็นล็อตแรกที่มาเนาะ คือถ้านี้ก็คือ 46 อ่ะแต่ตัวนี้มันเป็นล็อตแรกมันจดไว้นะครับตัวล็อตแรกเลยตัวนี้นะครับ ได้บางนะครับผม ปองนะครับ สีเดิมโรงงานอยู่นะครับรถคันนี้มีเก็บสีอยู่แค่ชิ้นเดียวนะครับ บางทั้งคันนะครับ บางทั้งคันนะครับ กระจกยังไม่เคยเปลี่ยนมานะครับยังเป็นโอเคของศูนย์อีซูนะครับสติกเกอร์นะฮะอีซูซุนะครับ ภาษี65นะครับผม เรามาดูภายในกันนะครับ ภายในคันนี้สวยนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับผม คอนโซลสวย คอนโซลสะอาดนะครับรถสะอาดนะครับอันนี้ แผงประตูข้างสวยนะครับตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บประตูเดิมนะครับ ไม่มีการเลาะตะเข็บนะครับซอกเดิมนะครับ เรามาดูตะเข็บเม็ดอาร์คตู้เม็ดอาร์คขอบกันนะของเดิมนะครับ เม็ดอาร์คชัดๆนะครับ โอเค มาดูข้างหลังกัน มีแม่แรงให้ครบนะครับแม่แรงที่แล้วก็ ขันยางอะไหล่นะครับมีครบนะครับคันนี้ ติดมาครบๆครับสวยๆครับ สติกเกอร์โอเคยังอยู่นะครับรถไม่เคยอาบสีมานะครับ สติกเกอร์โอเคยังอยู่นะครับของศูนย์อีซูนะครับผมยางตัวนี้จะเป็นยาง XCD เนาะ ยาง XCD นะครับยางเป็นยาง บรรทุกนะครับ ยางบรรทุกนะครับ ยางบรรทุก4เส้นเลยนะครับเป็นกระทะบรรทุกหมดเลยนะครับ4เส้น ข้างหลังแชสซีสวยนะครับไม่ผุไม่ดามนะครับผมคันนี้ ใต้ท้องสวยนะครับ แชสซีสวย ไม่ผุไม่ดามครับแห้งๆครับผม มาดูท้ายนะครับ ท้ายสติกเกอร์ <coughs> สติกเกอร์ออกจาก ศูนย์ยังอยู่นะครับ รถนี้ออกเชียงใหม่เนาะ บริษัททาราจำกัดฝาเดิมนะครับ บางๆครับปองๆนะครับ ร้อนกระบะสวยๆนะฮะ ไม่ได้ล้างนะครับ ร้อนกระบะสวยนะครับ บางมากครับคันนี้ รถมีเก็บสีมาแค่ชิ้นเดียวเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเนาะมาดูช่วงล่างกันก่อน ช่วงล่างนี่แห้งๆนะครับแหนบ5แผ่นเหมือนเดิมนะครับแหนบเดิมโรงงานนะฮะ เคยเปลี่ยนตรงเตงมาเนาะเพราะว่ามัน ลูกยางอะไรพวกนี้เขาน่าจะอันนี้มามันสึกเนาะเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมานะฮะ ช่วงล่างสวยๆนะครับ ใครกำลังหารีบเลยนะครับ ผมดูแล้วคันนี้อยู่ไม่นานนะครับไม่น่าจะพ้นเดือนนะฮะ ฝั่งนี้ มีรอยนิดหน่อยนะครับมีรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับซอกเซิร์กสีเดิมโรงงานหมดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง คนขับนะแผงประตูสวยครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม ไมล์คันนี้อยู่ที่ เดี๋ยวนะ ไมล์อยู่ที่240,000นะครับเมื่อกี้ผมขับมาเนาะความร้อนมันขึ้นละเดี๋ยวตอนนี้เครื่องร้อนละ แอร์เย็นเพียงพอนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในเครื่องกัน สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับ คานหน้าสวยนะครับเพจหมุดเดิมนะครับหมุดดำหมุดเดิมนะครับหมุดเล็กนะครับ มี power นะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมครับ คานหน้าสวยๆครับรถไม่มีชนหนักครับ หนึ่งชิ้นที่ผมบอกนะฮะที่เคยเก็บสีมาคือชิ้นนี้นะครับชิ้นแก้มฝั่งนี้เนาะคือเจ้าของผมถามเจ้าของเขามาแล้วว่า เก็บทำไมถึงเก็บสีมาคือเนี่ยรถเขาจอดอยู่เฉยแล้วคราวนี้มอไซค์เขามาเฉี่ยวนะครับ มาเฉี่ยวหน่อยเดียวนะครับเฉี่ยวแล้วนี้เขาก็ทำสีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับจุดเดียวครับที่เคยเก็บสีมาเนาะอันนี้ผมบอกตามตรงเลยนะนอกนั้นเป็นสีเดิมโรงงานหมดเลยนะครับผมโอเค แล้วเรามาดู คันหน้ากัน ดูคันหน้านะครับ คันหน้าเดิมนะครับ ใต้ท้องแห้งๆนะฮะ คันสวยๆครับ เดี๋ยว เราติดเครื่องให้ดูเนาะ เครื่องใช้ได้นะครับผม ครับ อันนี้มันขับมาร้อนจัดแล้วเนาะมันจะมีไอออกอ่อนๆนะครับอันนี้ผมบอกก่อนเนาะ เวลาถ้ามันร้อนจัดๆจะออกอ่อนๆนะครับไม่ได้ออกมากไม่ได้ออกเป็นละอองน้ำมันนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ค่อยออกเนาะแต่ถ้าเกิดขับมาจอดใหม่ๆอาจจะออกอ่อนๆนะครับอันนี้เราบอกกันตรงๆเนาะแต่เครื่องมันไม่ได้หลวมอะไรนะครับ มันตามอายุการใช้งานนะรถมานานนะครับ เดี๋ยวเราดับเครื่องแล้วเราคุยกันใหม่เนาะ รถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับแอร์เย็นเพียงพอนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 165,000 บาทนะครับ ราคานี้ผมพร้อมรวมส่ง จัดส่งขึ้นเทรลเลอร์ให้นะครับสายเอเชียนะครับถ้าเดินทางมาเองมาดูรถเองตกลงราคานี้ผมลดให้ได้เยอะอยู่นะครับราคานี้ยังลดได้อยู่นะครับผมถ้าใครสนใจก็ 092-942-6716 นะครับต้นโอรถบ้านนะครับผมเดี๋ยวมาดูเล่มคันนี้นะครับ เล่มคันนี้เป็นเล่มเดิมตั้งแต่แรกเลยเนาะ รถเปลี่ยนมา3มือนะครับ3มือเนี่ยอันนี้มันปี45เนาะมันจดไว้นะฮะ45 กันยานะครับผม ดูทรงก่อนไง บางๆนะครับบางทั้งคันมีเก็บสีแค่ชิ้นเดียวที่ผมบอกนะคือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ นอกนั้นสีเดิมโรงงานหมดนะครับคันนี้สวยครับ เดี๋ยวเราไปขับให้ดูเนาะว่าขับแล้วเป็นยังไงศูนย์เป็นยังไงโอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราไปขับให้ดูเนาะ เล่มไปนี่ก่อน แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเนาะ เย็นเจี๊ยบครับวันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะ ถามว่ามันเครื่องมันที่ผมบอกว่ามันมีไอคือไอออกอ่อนๆนะครับธรรมดาของอีซูนะมันจะถ้ามานี้คือรถมันนานมันก็ออกอ่อนๆแต่ถ้าเกิดมันหลวมเลยเนี่ยน้ำมันมันจะพ่นออกเป็นฟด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 เป็นฝอยออกมาเลยนะครับอันนั้นนะคือหลวมนะฮะนี่เราบอกกันก่อนเนาะ นี่เราบอกกันตรงๆเพราะเครื่องมันร้อนแล้วยังไงก็ออกครับความร้อน ไอความร้อนนะครับ อันนี้มีพวงมาลัย power นะครับ <coughs> มาขับทดสอบให้ดู ขับดีครับคันนี้ ตี หม้อพักมาด้วยเนาะหม้อพักเขาไปตีมาขับมันครับคันนี้เหยียบพุ่งเหยียบพุ่งนะครับ แอร์ดีนะครับ ทางขรุขระใช้ได้ ช่วงล่างไม่มีกุ๊กกักกุ๊กกักนะครับแน่นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเพจต้นโอรถบ้านนะครับรถมือสองนะครับ กับช่อง YouTube นะครับใครเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ รถมานี่รีวิวไปอยู่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ ไม่ถึงเดือนก็ไปครับบางคันก็ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ส่วนมากจะเป็นสไตล์รถบ้านหมดนะครับซื้อมาแบบไหนก็เก็บนิดหน่อยแล้วก็ขายอย่างเดียวครับ ใช้งานยาวๆนะครับผม อัดสุดไม่ดัง วิ่งมากครับคันนี้ แตะหน่อยเดียวพุ่งนะฮะ ปล่อยมือนะครับศูนย์นะครับใช้ได้นะครับ ปล่อยมากรถเยอะ เริ่มค่ำแล้วเนาะ อันนี้ขึ้นดอยชิวๆนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 165,000 นะครับราคานี้ต่อรองกันได้นะครับ ถ้ามารับรถเองที่ บ้านผมหรือว่ามาดูเองราคาจะลดได้เยอะนะครับผม รถเอาไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับแบตดี เกียร์ดีนะครับไม่มีหอนนะครับ เกียร์เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ขับนิ่มๆครับคันนี้ เดี๋ยวเบาเพลงหน่อยนะ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับประหยัดนะครับเครื่องตัวนี้ประหยัดมาก แค่มันจดไวไปหน่อยนะครับเป็นล็อตแรกที่ออกมาเนาะมันเลยจด45นะครับที่จริงมันเป็น46 47นะครับ พวงมาลัย power ด้วยนะครับ ตอนเดียวหายากนะครับ dmax ตัวนี้ คันก่อนที่เอามาสีน้ำเงินนั่นก็ ไม่ถึง2อาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์ก็ไปแล้วครับเจอเจ้าของมาแล้วครับ คันนี้เครื่องพุ่งนะครับขับสนุกมากครับ กดมากดมานะครับ กดกันมา เป็นมานะครับ